มวลชนนับหมื่นคน สวมใส่เสื้อสีชมพู เข้าร่วมเชิญอัฐิพลเอกเปรมติณสูลานนท์รัฐบุรุษสองแผ่นดิน ไปยังสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์ในตำบลพะวง อำเภอเมืองสงขลา ภายใต้กิจกรรมชาวสงขลาเดินวิ่ง พาป๋าหลบบ้าน ร่วมแสดงความเคารพ รัก และศรัทธาที่มีต่อพลเอกเปรม ยี่สิบหก สิงหาคม วันคล้ายวันเกิดของพลเอกเปรม และปีนี้มีพิธีบรรจุอัฐิพลเอกเปรม ไว้บริเวณฐานอนุสาวรีย์ของพลเอกเปรม ซึ่งถูกสร้างไว้ภายในสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์เพื่อสื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าพลเอกเปรมกลับมาอยู่บ้านเกิดในจังหวัดสงขลาแล้ว และจังหวัดใช้วาระนี้สืบสานปณิธาน เกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
หนูหนูคิดว่าเป็นการที่ป๋าเนี่ยเลือกที่จะกลับมาพัฒนาเมืองสงขลาค่ะ อย่างเช่นการมีดำริให้สร้างสะพานติณสูลานนท์นะคะ ซึ่งในตอนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นสะพานที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะทำให้ชาวสงขลานะคะ ได้เดินทางข้ามฝั่งจากสงขลาเกาะยอสิงหนครได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ สิ่งนี้นะคะแสดงให้เห็นได้ชัดเลยค่ะ ว่าป๋าเนี่ยมีความรักบ้านเกิดของตัวเองมากแค่ไหนค่ะ
ผมนะครับผมรู้สึกดีใจที่จังหวัดสงขลาเนี่ยมีคนดีและซื่อสัตย์แบบป๋าคอยเป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนในจังหวัดแล้วก็ในพื้นที่อื่นๆนะครับและรู้สึกซาบซึ้งที่ป๋าเนี่ยไม่เคยลืมบ้านเกิดแห่งนี้จังหวัดสงขลาคอยกลับมาช่วยเหลือแก้ไขพัฒนาเพื่อให้ชาวจังหวัดสงขลาเนี่ยมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีมากยิ่งขึ้นและคอยช่วยพัฒนาให้จังหวัดสงขลาเนี่ยไปข้างหน้าได้ครับผม
สวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นสถานที่หนึ่งที่ได้รับความเห็นชอบจากองค์กรหน่วยงานต่างๆในนามชาวสงขลาให้สร้างขึ้น เพื่อเป็นสัญลักษณ์เชิดชูเกียรติบนพื้นที่เชิงสะพานติณสูลานนท์เนื้อที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ค่ะ ภายในมีอาคารหอประวัติพลเอกเปรมติณสูลานนท์และรูปเหมือน ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งของชาวสงขลา เช่นเดียวกับสะพานติณสูลานนท์หรือสะพานป๋าเปรมเป็นสะพานคอนกรีตที่ยาวที่สุดในประเทศไทย พลเอกเปรมมีดำริให้สร้างในช่วงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เชื่อมตำบลเกาะยอทั้งสองด้าน ระหว่างฝั่งบ้านน้ำกระจายอำเภอเมืองสงขลา และบ้านเขาเขียวอำเภอสิงหนคร ทำให้การสัญจรไปมาสะดวกมากขึ้น
เมื่อป๋ามาอยู่ที่บ้านแล้วเนี่ยเราจะสร้าง ความรับรู้สร้างจิตสำนึกสร้างความตระหนักให้กับพี่น้องประชาชน นักเรียนนิสิตนักศึกษาลูกหลานของเรา ในการที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมที่สวนประวัติศาสตร์แห่งนี้ ในเรื่องอะไรบ้างนะยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการ ตอบแทนบุญคุณแผ่นดินเราควรจะต้อง สร้างจิตสำนึกในเรื่องของความรักความสามัคคีเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตอย่างไรเรื่องของการที่จะ ร่วมกันพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองอย่างไร
แม้จะถึงแก่อสัญกรรมไปแล้ว แต่คุณความดีของป๋าเปรมยังได้รับการระลึกถึงค่ะ ป๋าเปรมยังคงเป็นศูนย์รวมความศรัทธาที่สะท้อนผ่านสถานที่และกิจกรรมต่างๆ นอกจากสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรม สะพานตินสูลานนท์ ยังมีพิพิธภัณฑ์พระธรรมรงค์ บ้านศรัทธา ศูนย์ผ่าตัดหัวใจ เก้าสิบเก้า ปี รัฐบุรุษพลเอกเปรมตินสูลานนท์ และอาคารเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ที่เพิ่งวางศิลาฤกษ์ไปวันนี้ค่ะ